สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เกมฟุตบอลทั่วยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม ยังมีให้ได้ติดตามลุ้นและเชียร์กันต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับสองคู่ที่จะนำมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับแข่งตีสองเป็นคู่นิวคาสเซิลเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
ที่เด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
ทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอกับบุนเดสลีกานะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ผลงาน ดีพอๆกันในเวลานี้ในลีกของตัวเองนะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับ หก เก้า นัดมี สิบหก คะแนน นะครับก็คะแนน ตามหลังทีมอื่นๆไม่มากนะครับจ่าฝูงมี ยี่สิบสาม รองจ่าฝูง ยี่สิบเอ็ด นิวคาสเซิลก็มีโอกาสที่จะสอดแทรกได้ตลอดเวลาเพราะฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ หลากหลายทำประตูได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกมากกว่าทีมจ่าฝูงซะด้วยซ้ำนะครับผลต่างประตูได้เสียเวลานี้มีบวก สิบห้า นะครับทำได้ ยี่สิบสี่ เสีย เก้า ถือเป็นทีมที่มีแนวรุกมีกองหน้าที่มีความเฉียบขาดในการทำประตูนะครับส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของแทซิชเวลานี้อยู่อันดับ สี่ แปด นัดมี ยี่สิบ คะแนนก็เป็นรอง บาเยิร์นเลเวอร์รวมทั้งสตุตการ์ดนะครับก็ต้องดูกันยาวๆในการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาของดอร์ทมุนด์หลังจากที่อกหักผิดหวังไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผลงานใน ยู ซี แอล สอง นัดนิวคาสเซิล มี สี่ คะแนน ยังไม่แพ้นะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเริ่มต้นด้วยการบุกไปเสมอเอซีมิลานหลังจากนั้นมาเล่นที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับถล่มปารีสแซงต์แชร์กแมงของประธานเอ็มบัปเป้ขาดลอยเลยนะครับชนะไปถึง สี่ต่อหนึ่ง สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับขณะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มีคะแนนเดียวยังไม่ชนะครับทีมหนึ่งยังไม่แพ้อีกทีมหนึ่งยังไม่ชนะเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยบุกไปเยือนปารีสแพ้ไปศูนย์ต่อสองแล้วก็มาได้แต้มแรกคะแนนแรกเสมอกับมิลานในถิ่นศูนย์ต่อศูนย์เอาแค่เปรียบเทียบแบบบัญญัติไตรยางศ์นะครับสามทีมนิวคาสเซิลดอร์ทมุนด์แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมง นิวคาสเซิลเหนือกว่าเยอะนะครับชนะ สี่หนึ่ง ชนะปารีสแต่ว่าปารีสไปชนะดอร์ทมุนด์สองต่อศูนย์แต่ว่าฟุตบอลไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์นะครับนิวคาสเซิลก็อาจจะมี ฟอร์มหลุดได้นะครับถ้าหากว่าวันนั้นเกิดฟอร์มตกกันมากมายหลายคนนะครับอย่างไรก็ตามเอ็ดดี้ฮาวน่าจะมีแผนที่จะรับมือกับดอร์ทมุนด์เพื่อรักษาเป็นจ่าฝูงในกลุ่ม F ต่อไปนะครับแนวรุกมีคลัมวิลสันกับอาทิกอร์ดอนรวมทั้งอิซักนี่ครับสามคนทำไปแล้วสิบสี่ประตูมีสามคนนะครับสิบสี่ประตูดีมากกว่าบางทีมทั้งทีมซะด้วยซ้ำไปนะครับกองกลางก็มีแอชลีย์บาร์นส์นะครับมาช่วยทีมอามิรอนอามิรอนนักเตะอเมริกาใต้นะครับมีเกมรุกริมเส้นที่ถือว่าเฉียบขาดโดยเฉพาะโดยเฉพาะรูโดกิมาไรส์นะครับนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยลองสตาฟนะครับก็ฤดูกาลนี้มีเอาชนะคู่แข่งแบบขาดขาดได้หลายนัดนะครับนัดล่าสุดนี่นิวคาสเซิลเอาชนะคริสตัลพาเลสได้ นะครับสี่ต่อศูนย์ส่วนดอร์ทมุนด์ของทาซิชผลงานเหมือนกันนะครับทั้งสองทีมห้านัดหลังนี่ไม่แพ้เลยชนะสี่เสมอหนึ่งก็ยังมีแนวรุกอย่างมาเล่นมีฟูครุกนะครับสองคนนี้ทำไปห้าประตูก็น่าจะสู้กันสนุกแต่ว่านิวคาสเซิลเล่นดุดันเกมรุกที่แข็งแกร่งนะครับอย่างก็ตามยังมองไปที่นิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวน่าจะสามคะแนนนะครับหนึ่งประตูก็สามคะแนนแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องยิงมากเหมือนกับนัดที่เจอกับปารีสสามคะแนนเป็นของนิวคาสเซิลในการพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ
ที่เด็ดทุกแมตช์ แอท เอ ดี แปดแปดแปด
อีกคู่หนึ่งยังอยู่ที่กลุ่ม F นะครับแข่งตีสองเช่นเดียวกันสองทีมใหญ่ของยุโรปพบกันนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมในลีกเอิงของฝรั่งเศสเจอกับเอซีมิลานก็ถือว่าเป็นสองทีมที่มีนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์อยู่ในทีมนะครับผลงานเวลานี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงแข่งสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับขณะที่มิลานยังไม่แพ้แต่ว่ายังไม่ชนะเหมือนกันเสมอทั้งสองนัดมีทีมละสามและสองคะแนน นะครับในลีกปารีสแซงต์แชร์กแมงในลีกเอิงนะครับอยู่อันดับสาม เก้านัดมีสิบแปดคะแนนขณะที่มิลานเป็นรองจ่าฝูงเก้านัดมียี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับผลงานในลีกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมนี่ต่างก็แตกต่างกันนะครับโดยที่เปเช เล่นในถิ่นเอาชนะซาสบุกได้สามต่อศูนย์ขณะที่มิลานโดนยูเว่มาลูบคมเล่นในถิ่นแท้ๆนะครับพลาดโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นทีมนำของตารางโดนยูเวนตุสบุกมาเฉือนชนะหนึ่งต่อศูนย์ทำให้สถิติห้านัดหลังสุดนี่ก็มีแพ้นัดเดียวนะครับของมิลานส่วนเปเช มีแพ้นัดเดียวต่อนิวคาสเซิลในการไปเยือนรายการนี้นะครับโดนถล่มไปสี่ต่อหนึ่งนะครับผลงานสองนัดของทั้งสองทีมมิลานเล่นในถิ่นเสมอนิวคาสเซิลไปเยือนก็เสมอดอร์ทมุนด์นะครับสองนัดยังไม่มีประตูมีสองแต้มส่วน ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับออกสตาร์ทด้วยการชนะดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ แต่พอไปเยือนนิวคาสเซิลนี่โดนอัดกลับมาก็เลยมี สาม คะแนนเชื่อว่าความได้เปรียบของปารีสแซงต์แชร์กแมงน่าจะทำให้ทีมมีโอกาสได้คะแนนเพิ่ม นะครับเชื่อว่าลุยส์เอนริเก้โค้ชมี นักเตะที่จะลงเล่นอยู่ในใจแล้วนะครับเอ็มบัปเป้แน่นอนเป็นตัวชูโรงเพราะว่าในลีกเอิงเวลานี้ แปด นัดทำไป แปด ประตูนะครับคนอื่นๆก็มีรามอสนะครับมี อาเซนซิโออาเซนซิโอโอกาสน้อยหน่อยนะครับในลีกเอิงสามนัดแต่ว่าทำได้ถึงสองประตูนะครับยังมีเดมเบเล่ตรงกลางก็ยังอยู่ครบนะครับทั้งวิทินยามี คลอสโซแล แล้วก็เอเมรี่นะครับเซเรเอเมรี่นักเตะฝรั่งเศสเอง ก็มีสเปนอย่างฟาเบียนรุยส์ด้วยนะครับนี่เป็นกำลังของเจ้าถิ่นเปเชนะครับส่วน มิลานมีชิรูครับมีชิรูเลอาที่ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องนะครับทำได้สี่ประตูกับสามประตูแล้วก็ยังมี นักเตะสวิสอย่างโอคาฟอร์แล้วก็ชุกเวเซ่นะครับนักเตะไนจีเรียก็น่าจะสู้กันสนุกแต่ว่าระบบเหย้าและเยือนอย่างนี้แล้วก็เอาทีมเข้ารอบเล่นแบบสะสมแต้มอันดับหนึ่งอันดับสองได้เข้ารอบนั้นบางครั้งทีมเป็นทีมเยือนขอคะแนนเดียวก็พอใจแล้วแล้วก็ไปเอาชนะในการเป็นเจ้าถิ่นนะครับนัดนี้เปเช น่าจะมุ่งมั่นมากกว่าแล้วก็ได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ด้วยนะครับแต่ว่ามิลานก็ได้ลูกเหนียวแน่นหลังจากผิดหวังในนัดล่าสุดที่ทำบิ๊กแมตช์กับยูเว่มาก็ต้องการมีคะแนนนะครับต้องการชนะสักทีเพราะสองนัดเสมอเสมอแบบทำประตูไม่ได้ด้วย ถือว่าเสียคะแนนนิยมไปหน่อย สำหรับ ทีมปีศาจแดงดำนะครับ ก็ยังมองไปที่เกมออกเบียดเบียดนะครับเสมอได้ครับคู่นี้มิลานดีไม่ดีอาจจะเสมอเป็นนัดที่สามแล้วก็ไปเร่งเครื่องในนัดที่ห้าที่หกโน่นแต่สุดท้ายแล้วก็ยังมองไปที่แบ่งแต้ม แต่เลือกทีมชนะยังมองไปที่ เจ้าถิ่นครับเปเชมีโอกาสเอาชนะใน รายการนี้เป็นนัดที่สองนะครับเปเชมีแต้มหนึ่งหรือว่าสามคะแนน เป็นสองคู่กับการวิเคราะห์วิจารณ์ประจำวันพุธนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ